สวัสดีครับสงครามยูเครนเป็นสงครามที่เราเนี่ยผู้เป็นชาวบ้านร้านตลาดเป็นคนธรรมดาเป็นไพร่เป็นข้าจำเป็นต้องทำความเข้าใจนะครับข้อจำกัดมีเยอะแยะมากมายในสงครามยูเครนในครั้งนี้มันไม่เหมือนสงครามสมัยโบราณที่อาณาจักรหนึ่งยกทัพเข้าตีอาณาจักรหนึ่งแพ้ชนะวัดกันที่ความแข็งแกร่งชนะได้ชโยโหร้องดีใจพอแพ้ขึ้นมาน้ำตาตกตีอกชกตัวคนนั้นรังแกคนนี้เอาเปรียบสงครามยูเครนนี้เป็นสงครามไฮบริดหรือว่าเป็นสงครามลูกผสมนะครับแต่ว่าไม่ใช่ลูกผสมเทคโนโลยีใหม่นะครับแต่ว่าสงครามยูเครนเนี่ยเป็นสงครามลูกผสมระหว่างกาลเวลากับความคิดยุคเก่าสรุปคือสงครามหลงยุคนั่นเองแหละครับยุคนี้แล้วเนี่ยรัสเซียยังไม่ใช้ความคิดเก่าๆใช้อาวุธเก่าๆทัศนคติเก่าๆมาทำสงครามแย่งชิงดินแดนถ้ารัสเซียคิดย้อนกลับไปสมัยล่าอาณานิคมก็ว่าเก่าแล้วนะครับอันนี้รัสเซียเนี่ยคิดย้อนกลับไปสมัยพระเจ้าปีเตอร์มหาราชก็ตรงกับสมัยอยุธยานู่นแหละครับร่วมสมัยกับพระเพทราชาซึ่งมันก็หลงยุคไปไกลมากหลายคนเชื่อว่ารัสเซียมีกองทัพที่ทันสมัยแต่ว่าสงครามยูเครน336 วันมันพิสูจน์แล้วว่ารัสเซียเนี่ยไม่ได้ทันสมัยขนาดนั้นยังอยู่ในยุคของโซเวียตแต่ว่าแน่นอนนะครับความคิดเนี่ยไปอยู่ที่ยุคปีเตอร์มหาราช แอดมินอธิบายข้อจำกัดของตะวันตกในการช่วยเหลือยูเครนนี้ไปแล้วนะครับว่าทำไมจำกัดการส่งอาวุธทีนี้มาดูข้อจำกัดของรัสเซียบ้างว่าทำไม336 วันยังไม่บรรลุเป้าหมายในยูเครนมีหนำซ้ำเนี่ยยังทำให้นักวิเคราะห์อาจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นี่เป็นวายไปหลายคนแล้วเราต้องเข้าใจว่ารัสเซียนะครับปิดประเทศมานานตั้งแต่ยังเป็นสหภาพโซเวียตไม่ต้องคิดว่าการล้างสมองและก็โฆษณาชวนเชื่อจะมีมากมายขนาดไหนหลังม่านเหล็กสร้างคนขึ้นมาด้วยความคิดแบบนั้นพวกผู้นำนี้ไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าชนชั้นล่างอินมากกับการล้างสมองโฆษณาชวนเชื่อไม่เชื่อก็ใช้กำลังก็จำเป็นต้องเชื่อนี่แหละครับและถึงแม้ว่าโซเวียตเนี่ยจะล่มสลายลงไปรัสเซียนี่เปิดประเทศมากขึ้นแต่ว่าทัศนคติไม่ได้เปลี่ยนยังเหมือนเดิมการยึดติดกับเรื่องเก่าๆก็คือข้อจำกัดของรัสเซียการต่อต้านตะวันตกถูกปลูกฝังมานานนะครับสอนลูกสอนหลานมาแบบนั้น แต่ว่าพวกผู้นำหรือว่าคนมีเงินเนี่ยเข้าหาตะวันตกมันก็มีความย้อนแย้งคนรุ่นใหม่ก็เริ่มสับสนนั่นแหละครับชาวบ้านมีความรู้หน่อยก็จะวิเคราะห์ได้รับตะวันตกได้มากขึ้นส่วนชาวบ้านที่ไม่ค่อยมีความรู้ก็จะต่อต้านเหมือนเดิมพวกจักรพรรดิอเมริกาพวกโจรส่วนมากก็ไม่พ้นหรอกครับรับการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกา รัสเซียนี่โตขึ้นมาแบบนั้นถึงแม้ว่าจะเปิดประเทศมากขึ้นแต่ว่าทัศนคตินี่เหมือนเดิมยิ่งทำการค้ากับตะวันตกได้ก็กระหยิ่มยิ้มย่องรัสเซียมองว่าตัวเองนี่ยิ่งใหญ่แล้วแต่ว่าความจริงมันเป็นแค่นิดหน่อยเมื่อเทียบกับตะวันตกอารมณ์มันเหมือนกับชาวบ้านถูกหวย30ล้านบาทก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีแล้วแต่ว่าความจริงนะครับก็ยังมีเศรษฐีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านอีกมากมายสรุปนะครับทัศนคติคือข้อจำกัดของรัสเซียในทุกด้านไม่เฉพาะเรื่องสงครามยูเครนเท่านั้นนะครับ การที่รัสเซียบุกยูเครนคงคิดว่าง่ายๆหมูหมูทั้งที่สหรัฐอเมริกานี่เตือนแล้วนะครับแต่ว่าด้วยทัศนคติของรัสเซียรัสเซียบุกถามว่ารัสเซียประเมินพลาดไหมก็ไม่ถึงกับพลาดเพราะรัสเซียคิดว่าจะมาบุกยูเครนซึ่งยูเครนไม่มีอะไรนะครับและถ้ายูเครนเนี่ยสู้ด้วยตัวของยูเครนเองเท่านั้นก็สู้รัสเซียนี่ไม่ได้รัสเซียถึงขั้นวางแผนยึดอำนาจและก็ตั้งผู้ปกครองที่นอบน้อมกับรัสเซียกะว่าจะทำให้ยูเครนนี่เป็นประเทศสลาดแน่นอนว่าถ้าเป็นสมัยปีเตอร์มหาราชกับพระเพทราชาเนี่ยมันควรจะเป็นแบบนั้นแหละครับแต่ว่าในสมัยนี้มันไม่ใช่รัสเซียไม่ได้คิดตรงนี้การแพ้ที่กรุงเคียฟทำให้รัสเซียนี่ต้องนับหนึ่งใหม่ทั้งหมดความฝันของรัสเซียมันจบไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้นตอนนี้รัสเซียนี่ตื่นแล้วละครับแล้วก็กำลังลุกลี้ลุกลนกับความจริงที่มันเกิดขึ้นความจริงที่รัสเซียนี่รับไม่ได้โวกเวกโวยวายทุรนทุรายเหวี่ยงเมื่อไม่ได้ดั่งใจตัวเองนะครับแต่ว่าจะให้รัสเซียนี่คิดใหม่ก็คงไม่ได้เพราะรัสเซียมีข้อจำกัดด้านทัศนคติมันเหมือนกับพระเจ้าปีเตอร์มหาราชนี่ชักดาบสู้กับปืนไฟ ล่าสุดรัสเซียขู่พร้อมทำลายอาวุธของตะวันตกที่ส่งให้กับยูเครนแล้วครับอันนี้ก็พูดเหมือนเดิมคราวก่อนก็พูดแบบนี้แล้วครับรัสเซียได้ทำลายอาวุธของตะวันตกนี้ไปหมดแล้ว336วันยูเครนเอาอาวุธมาจากไหนนั่นคือความจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับ สรุปอีกครั้งนะครับข้อจำกัดของรัสเซียคือความคิดทัศนคติที่ยังไม่ได้ออกมาจากหลังม่านเหล็กและตอนนี้ตะวันตกส่งอาวุธให้กับยูเครนได้มากขึ้นโดยเฉพาะรถถังรัสเซียก็ผวาสิครับถึงขั้นออกมาขู่ว่ามันเป็นการล้ำเส้นสีแดงมันบอกได้ดีว่ารัสเซียนี่กังวลมากขึ้นเพราะตอนนี้รัสเซียก็ไม่รู้จะเอาอย่างไรกับชีวิตหน้าหนาวแล้วนะครับยุโรปก็ยังไม่หนาวตายแบงก์ดอลลาร์ก็ยังไม่เป็นแบงก์กงเต็กจะทำอย่างไรล่ะครับอันนี้ตรุษจีนก็ผ่านมาแล้วถ้าจะรอหน้าหนาวอีกรอบเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะไหวไหมตอนนี้เหลือแต่นิวเคลียร์ที่พอจะขู่ได้และหลังจากที่ยูเครนนี้ได้รถถังนะครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จในการโน้มน้าวและแน่นอนว่าตอนนี้ยูเครนเนี่ยคาดหวังไปถึงเครื่องบินแล้วและแน่นอนเช่นกันครับยูเครนมองไปไกลกว่า mig-29 ยูเครนเนี่ยต้องการ F-16 และเนเธอร์แลนด์ ฮอลแลนด์ หรือว่าฮอลันดาเนี่ยพร้อมพิจารณาส่ง F-16 ให้กับยูเครนหากว่ามีการเรียกร้องเข้ามานะครับและฮอลแลนด์พร้อมส่งรถถังเลปเพิร์ดให้กับยูเครนนี่เหมือนกันอันนี้แอดมินอธิบายเพิ่มเติมนี้อีกครั้งชื่อรถถังเลปเพิร์ดแปลว่าเสือดาวนะครับบางคนอ่านว่าลีโอพาร์ดหรือว่าลีโอปาร์ดแต่ว่าช่วงหลังมานะครับคนที่มีอายุหน่อยที่เคยอ่านว่าลีโอปาร์ดเนี่ยก็มาอ่านว่าเลปเพิร์ดแล้วเพราะว่าสำเนียงออกเสียงว่าเลปเพิร์ดเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้นะครับและแอดมินจะออกเสียงว่าเลปเพิร์ดยืนยันขีปนาวุธคาลิบคาลิบอันนี้แอดมินก็จะอ่านว่าคาลิเบอร์เอาความถูกต้องไม่เอาความถูกใจนะครับ เนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์นะครับก็ช่วยยูเครนนี่เยอะเหมือนกันทั้งการส่งอาวุธให้ฝึกทหารให้แล้วก็ให้เงินด้วยแต่ว่าการส่งเครื่องบิน F-16 จะเป็นไปได้หรือไม่ซึ่ง F-16 ที่ฮอลแลนด์จะให้เนี่ยเป็น F-16 AM แล้วก็ BM นะครับ AM คือรุ่นที่นั่งเดียวแล้วก็ BM ก็คือรุ่น2ที่นั่งแต่ว่ามันเป็นรุ่นเก่าแล้วฮอลแลนด์มีอยู่68ลำมันก็คือ F-16 MLU นั่นเองแหละครับโดย F-16 MLU เนี่ยมีหน้าที่สกัดกั้นมีอาวุธเพียบแต่ว่าเป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้เท่านั้นถามว่ามันเหมาะกับยูเครนไหมมันก็ไม่เหมาะเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่ายูเครนเนี่ยต้องการเครื่องบินขั้นสูงกว่านี้หมายถึงใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลได้โจมตีภาคพื้นได้ยูเครนนี้ต้องการแบบนั้นโดยเฉพาะการโจมตีภาคพื้นนะครับ ยูเครนนี้ต้องการ F-16 CD เป็นอย่างน้อย AB นี่มันเก่าไปแล้วนะครับนอกจาก F-16 แล้วยูเครนก็ยังต้องการพานาเวียทอร์นาโดของเยอรมันแต่ว่าเยอรมันออกมาบอกแล้วว่าให้ได้แค่รถถังเลปเพิร์ดเครื่องบินนี้ให้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับและประเทศไหนจะส่ง F-16 ให้กับยูเครนเนี่ยต้องขออนุญาตจากสหรัฐอเมริกาและสหรัฐอเมริกาไม่อยากส่งเครื่องบินในตอนนี้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ F-16 AMBM รุ่นเก่าของฮอลแลนด์เนี่ยร่วงตั้งแต่ยังไม่ได้ส่งด้วยซ้ำไม่ใช่ว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่อนุมัติอย่างเดียวแล้วครับเครื่องบินมันก็เก่าเกินไปด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตะวันตกต้องดูอาการของรัสเซียด้วยว่าจะคุ้มคลั่งขนาดไหนเมื่อยูเครนเนี่ยได้รถถังเลปเพิร์ดและก็เอปามการที่รัสเซียออกมาขู่ว่าพร้อมทำลายมันไม่พอหรอกครับถ้ารัสเซียทำได้แค่ขู่เท่านั้นไม่แน่ตะวันตกเนี่ยอาจพิจารณาเครื่องบินให้กับยูเครนแต่ว่าเป็นเครื่องบิน CAS หรือว่าสนับสนุนทางอากาศแบบใกล้ชิดหรือว่าเฮลิคอปเตอร์นี่มากกว่านะครับมากกว่าที่จะเป็นเครื่องบินขับไล่ F-16 มันขึ้นอยู่กับรัสเซียเป็นตัวแปรต้นตะวันตกเนี่ยเป็นตัวแปรตามที่มันเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าข้อจำกัดของรัสเซียเองก็คือทัศนคติแต่ว่ารัสเซียเนี่ยไม่รู้ตัวเองมันก็เลยเจ็บแบบนี้แต่ว่านักวิเคราะห์ที่ไม่รู้รัสเซียเนี่ยเจ็บกว่านะครับ